เก็บขนมปังยังไง จากแป้งที่ตีแล้วใช้ไม่หมด รู้ไหมว่าขนมปังที่ตีแล้วนะคะ ไม่ได้ห่อไส้ยังใช้ไม่หมดเนี่ย สามารถนำกลับมาใช้ในวันถัดไปได้ เทคนิคเหล่านี้นะคะ แพร่หลายกันมากในโรงแรม แล้วก็การผลิตในปริมาณมากๆค่ะ วิธีก็ง่ายมากเลยค่ะ ให้เราตัดโดเป็นขนาดที่เราต้องการนะคะ เช่น สามสิบ กรัม สี่สิบ กรัมนะคะ หรือเราจะทำขึ้นรูปร่างเอาไว้เป็นลักษณะการถักเปียหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องห่อไส้นะคะ เพราะว่าถ้าจะห่อไส้เนี่ย ให้เรานำแป้งที่แช่แข็งออกมาคลายเย็นนะคะ แล้วค่อยมาห่อไส้ค่ะ แป้งที่เราตัดแล้วเนี่ยก็ควรจะเก็บใส่ถุงซิปล็อกให้มิดชิดนะคะ แล้วก็อย่าเก็บนาน เก็บได้แค่ ห้าถึงเจ็ด วัน วิธีเหล่านี้ก็จะทำให้เราเหมือนได้กินขนมปังใหม่ๆ อบสดๆเลยค่ะ อยากทำขนมเก่งขึ้นนะคะ ติดตามเพจ ทู Chef ไว้ได้เลยค่ะ รับรองว่าจะมีเทคนิคดีๆให้ฟังอีกเพียบเลย